สวัสดีครับวันนี้เราเตรียมส่งไฮลักซ์แชมป์นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับตอนช่วงยาวมันจะมีช่วงสั้น ก็จะมีตัวท็อปเป็นตัวคันนี้คัน38คัน38 38ตัวนั้นจะเป็นช่วงสั้นจะเป็นตัวท็อปตัวนี้ น่าจะเป็นช่วงยาวแต่เป็นเกียร์ออโต้นะฮะคันนี้ ของเรา ทำคันแรกนะครับก็มีสั่งเข้ามาเรื่อยๆ 3-4 คันแล้วส่วนนี้ ตอนนี้มาเราจะมารีวิว ไฮลักซ์แชมป์นะครับ คันนี้ ลูกค้าจอดไว้เกือบ2 เดือนแล้วครับมันค่อนข้างจะทำใหม่สำหรับเราเราก็ค่อนข้างจะปานีตนิดนึงนะครับ คันตัวนี้เป็นหัวใหญ่นะครับหัวก็จะเป็นหัวรถบ้านนะตรงโค้งออกแนวคางหมูมาดูรอบๆเลยฮะดูรอบๆเวลามองมันจะเข้า เวลาเรามองมันจะเข้าทรงของตัว กับ body รถนะครับ ก็เรียบๆคันนี้เป็นเปิด3ด้านนะครับลูกค้าขายส้มตำอยู่ตรงคลอง15นะฮะตลาดดอกไม้นะครับปลั๊กไฟเรามีให้20 เมตรนะครับ ปลั๊กไฟเรามีให้20 เมตรตัวนี้ เดี๋ยวเรารอ ร้านที่เขาทำสเกิร์ตให้นะครับแต่ว่าเราก็อยากจะตีเป็นเหล็กแหละแต่ลูกค้าต้องการใช้นานๆเดี๋ยวมันเป็นสนิมเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรองาน ที่เขาเป็นเนื้อ ABS ดีกว่านะครับตัวนี้ลูกค้าขายส้มตำเราจะมีขาตั้งให้ นะ นี่นะมีขาตั้งให้ตัวนี้จับน็อตนะฮะแข็งแรง จับน็อตแข็งแรงนะครับอยู่มีซ้ายขวา มีซ้ายขวาเลยขาตั้งนะเวลาหมุนเก็บ หมุนเก็บก็จะประมาณนี้นี่ มาเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกัน เดี๋ยวตัวครกลูกค้า ส้มตำนี่เขาจะมีตำไทยตำปูปลาร้า เขาคือเขาขายอยู่ ตรงคลอง15นะครับ เส้นนครนายก ข้างในนี่เป็นสีส้ม ส้มมุกนะครับประกายมุก เป็นเปิด3ด้านนี่ ก็จะเป็นส้มมุกเลยฮะจะออกประกายมุกนิดนึง นะครับ ฝาข้างหลังก็เปิด3ด้านนี่ เปิดขึ้นมาก็จะระยะห่างของตัวนี้ก็มีนิดนึง ข้างบนนี่มี rack ด้วยนะครับลูกค้าจะไปติดแผงโซลาร์เซลล์เพิ่มนะครับ มี rack มีบันได ก็เปิด ก็ ซ้าย ก่อนล็อกซ้ายขวา ดันขึ้นไปเลย นะครับโอ้สี สว่างมาก เปิด นี่นะครับ เปิดออกมาเรียบๆนี่ก็ใส่สลิง นะสลิงดูแข็งแรงมากครับแข็งแรงแข็งแรงมาแล้วมาเปิดด้านขวากัน ด้านใน เป็นดาวไลท์สี warm นะครับตัวราง track light เราใช้เป็นสีดำจะตัดกับตัวอะคริลิกช่องเก็บของที่เรา ใส่เข้าไป เกาะขวา เกาะซ้าย ดันขึ้นไปเลย เปิดง่ายฮะเปิดง่ายนี่ เคาน์เตอร์ด้านในเราจะมี2ตัวซ้ายขวาแล้วก็มีตู้เย็นนะครับเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังช่างวันเสียบปลั๊กไฟ ให้หน่อย เดี๋ยวเราไปขึ้นดูข้างบนกันเดี๋ยวเลื่อนดูเคาน์เตอร์ก่อนนะครับเคาน์เตอร์เราก็เหมือนเดิมเลื่อนมาตรงนี้ยกนิดนึงนะครับ ยกนิดนึงแล้วก็มีบาร์ ข้างบนข้างล่างนะอันนี้ไว้วางแคบหมู วางแคบหมูแล้วเขาขายส้มตำนะครับตัวนี้ จะมีบาร์เตะออกมา กดล็อกนี่อย่างนี้ ไฟเป็น สี warm white ตัดกับสีส้มโอ้โหสว่างมากเลยครับมีไฟเส้นด้วยลูกค้าฝากซื้อนะครับไม่ได้แถม ลูกค้าสั่งเราซื้อเพิ่มนะครับ มันจะได้สว่าง หรู เรียบหรูนะครับเรียบหรู ลูกค้า เรียบหรู อลังการ ดูฮะความอลังการมีไฟเส้น สวยๆดาวไลท์ข้างในสี warm เข้ากันกับสี ไฟสี warm มากกับสีส้ม ทั้งวันกับเตายกไอ้นี่มาให้หน่อยยกครกมาให้หน่อย เดี๋ยวมาดูข้างบนกัน ตัวนี้ ลูกค้าซื้อตู้เย็นมาให้เรานะฮะแล้วก็ทำฐานรองไม้นะครับรองไม้ก็มีปลั๊กก็รอเสียบอยู่ตรงนี้นี่เบรกเกอร์น้ำตัวฝั่งของน้ำนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับปั๊มจะอยู่ตรงนี้นะถังน้ำดีน้ำเสียจะอยู่นี่ เวลาเราเปิดน้ำก็ใช้น้ำได้เลยนะมีช่องเก็บของ ช่องเก็บของนี่จะรอบทิศทางเลยครับไฟเส้น ก็จะเข้ากับตัว ติดอยู่กับตัวช่องเก็บของจะเป็นมุมพอดี ทั้งวันยกครกไว้หน่อยนี่เป็นถาด เอาไว้ใส่ถัง อุปกรณ์หรือถังน้ำแข็งที่ ลูกค้าเขาอยากจะเพิ่มตัวนี้จะเป็นเตาย่าง เป็นย่างไก่นะครับนี่เตาย่างไก่ เตาย่างมาเดี๋ยวช่วยยกว่าครกเขาอยู่ไง ตัวครก เขาจะมี สามขึ้นมา มาช่วยยกนี่ จะอยู่แบบนี้นะครับมันเวลาเราเขากระแทกไง จะ อ้อมอยู่นี่พอดีตัวนี้ก็มีโหลเอาโหลมาให้หน่อยโหล นะครับเขาก็จะวางอยู่งี้ก็คือสามารถตำได้เลยแล้วก็มีรองไม้ สำหรับรับแรงนะครับข้างล่างก็รับแรงจะตัวขาตั้งในเบื้องต้นที่เราทำให้มันก็แข็งแรงตัวนี้เราเขาจะวางโหลพวก ปูดอง กระเทียม มะเขือเทศนะครับจะมีโหลที่ลูกค้าเอามาให้เราติดตั้งตัวนี้ก็จะเป็นพื้นเรียบเอาไว้ โชว์ตู้มะละกอ ด้านในตัวนี้จะทำเป็นปล่อยโล่ง เพื่อจะใส่ถังแก๊สเนาะเพื่อจะลูกค้าจะ เอาสายมาเพื่อจะมากับเตาย่างอินฟราเรดที่เขาซื้อมาแต่เรายังไม่ได้เอามาติดตั้งให้นี่ตัวโหล ก็อยู่ประมาณนี้ นี่เตาอินฟราเรดมาพี่เอามาพอดี เตาอินฟราเรดก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ เตาอินฟราเรดอยู่นี้ลูกค้าจะย่าง ปลาย่างไก่นะครับ ตัว ถาด ตัวถาด ตัวนี้ลูกค้าก็เอาไว้เผื่อเขาจะมีอุปกรณ์เผื่อตัวนี้จะไว้วางซุปนะครับสามารถยกออกยกเข้าได้ตัวนี้เล็กๆพื้นที่มีตรงนี้เราก็ทำลูกค้าบอกว่าพี่บอมทำบาร์ให้หน่อยนะครับมันจะมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆตัวนี้ตัวหัว ก็กว้างแล้วก็ใหญ่มากนะครับเพราะว่าถ้า ทำดีๆเอาอะไรเข้าไป เป็นแคมปิ้งก็ได้ เราก็สั่งอะคริลิกเนี่ย เปิดออก ซ้ายตัวบานเลื่อนเนี่ยเราสามารถเปิดออกได้เดี๋ยวปลั๊กไฟเดี๋ยวก็มีพัดลมตัวนี้เป็น16 นิ้ว มีแถมพัดลมให้ไปด้วยนะครับ1ตัว เสียบปลั๊กไฟ อยู่ใกล้ๆ ก็ช่องเก็บของ รอบคันนะครับก็รวมๆแล้วพร้อมส่งเลยนะครับ ขอบคุณ ลูกค้ามากนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับมีปัญหาอะไรโทรมาปรึกษาได้นะครับสวัสดีครับรถส้มตำคลอง15ก่อนปิดคลิปนะครับทางร้านมีผลิตภัณฑ์ขายนะครับเป็นน้ำยำแซ่บ หยิบยำบายเจพรนะครับทางร้านทำเองนะครับไม่มีสารกันบูดนะครับยำได้ทุกอย่างยำแซลมอนยำปลาหมึกทำเป็นน้ำราดของอะไรได้หมดทุกอย่างนะครับรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับลองฝากสินค้าด้วยนะครับถ้าจะ ชิมก็ 0812638626 ด้วยครับฝากด้วยครับน้ำยำแซ่บบายเจพรครับ